เจอน้ำครับย้างวันติดวันเดียว วันนี้เข้ามาน้ำเต็มเลย <laughs> โอ้น้ำดีแท้ครับตังแม่แฝกนะครับ โอ้ รถลงมาได้ เอารถดำมาแล้วนะ กะว่าจะเอารถดำเนี่ย รถดำเนี่ยมาขน <laughs> น้ำลงเต็มเลยเนี่ย ลงมาได้ละ อ่า โอ้เหนื่อยหน่อย เหนื่อยแล้วครับตอนนี้ ต้องขนนะครับ ต้องใช้แบคโฮขนออกละทีนี้ อ่าต้องทอยโดยแบคโฮแล้วครับ โอ้ ครับสวัสดี เอฟ ซี อ่าทุกท่านครับ เอฟ ซี รุจิ Channel ทุกท่านครับผมวันนี้ก็มาปะกัน อ่าแล้วก็สวัสดีไปตั้งอ่าเฟซต้านภัยหนาวชาวล้านนาทุกท่านครับผม อันนี้อยู่กับรุจิ Channel หรือว่ารุจิสมบัติ อ่าวันนี้ก็มาเคลียร์งานอ่าหยุดวันอาทิตย์เนาะ <laughs> หยุดไปวันหนึ่ง โอ้แต่วันนี้น้ำเข้าพื้นที่ครับ คนปลูกนาเนาะรอบข้างเนี่ย มาทำให้น้ำมันเข้าในพื้นที่เต็มไปหมด โอ้วันนี้กะจะขนของออกอ่ะอ่าขนเนี่ย อ่าขี้โคนี่ออกนะ พอมาถึงสะดุ้งเลยโอ้โหน้ำเต็มรถลงมาได้แน่ รถลงมาได้แน่ๆ ครับ หมูจะทำอย่างไร โอ้โหดู ดูสภาพ <laughs> ดีอย่างเนาะมันที่มันมีตัวกีบๆเนี่ยมันวยหน่อย อืม ก็คือ อ่า Bobcat เอาอยู่ตอนนี้ <laughs> Bobcat เอาอยู่ วันนี้ท่านก็อยู่ตัว Bobcat อี ห้าห้า แซด ครับผม อ่าแบบ ตูดมน อ่า อี ห้าห้า แซด การทำงาน ก็ถือว่าแข็งแกร่งพอสมควร <laughs> แข็งแกร่ง พอสมควรครับ ธรรมดา ของการทำงาน นะครับหนักนิดเบาหน่อย ก็ต้องทำให้เสร็จ นะครับ แต่ว่าวันติดพอดี ทาง มูลนิธินี่เป็นหยุดกันนะเราก็ต้องหยุด ไปเปิ้ล อ่า ก็ต้องหยุดไป ก็บอกเป็นยังครับ หยุดเถอะสักวันหนึ่ง แต่ตัวผมนั้นแทบไม่ได้หยุดอะ ไปสวนอยู่นะครับ อ่าแต่ว่าก็เข้าไปสวน อ่าเข้าไปไปไร่ อ่าที่โคกหนองนา นะครับที่โคกหนองนา ชายป่าสมบูรณ์ แม่วาง แต่วันนี้มา อ่า สันทรายนะครับ <laughs> สันทรายเหมือนเดิมครับวันนี้อยู่ที่สันทราย นะครับ โอ้ อ่านกเนี่ยมันได้กลิ่นเนาะมันได้กลิ่นแมงได้กลิ่นเขียดได้กลิ่นอะไรอย่าง มันนักอ่ะเนี่ย อืมดู ถึงนกยางนก เอ่อเอี้ยงเลี้ยงควายเท่า อืม ยืนประมาณครับ พื้นที่ลม พื้นที่มันลม รถดองแดงดองแดงเลย เกียร์มันจะจมลูกเดียวอ่ะแก ดีมันน้ำเข้าใหม่ มันยังโอเคอยู่ พอโอเคได้อยู่ พอยืนได้อืมถ้าเข้าหลายวันนี่มันแน่นะอันตรายเหมือนกัน โอ้โอ้ยนก ลู่กันเนาะ <laughs> ลู่กันทำมาหากิน อ่าอย่างกับมนุษย์เนาะ มนุษย์เฮากันอย่างเงี้ยนะ อ่า ได้อยู่ที่ดีแล้ว ลู่กันนะครับลู่กันทำมาหากิน ต้องพิษต้องเถียงกันเหมือนนกเหมือนกันเนี่ยอยู่ด้วยกันก็ยังลู่จะแยกกันอยู่ ตัวหนึ่งได้เขียดตัวหนึ่งอ่ากาบลู่เปิ้นจนจนได้นะครับพอนะเนี่ยเนี่ยสังเกตนะน่าได้ไปแล้วหนึ่งตัวกินแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวตัวนั้นบอกให้พอใจแล้วไล่ละไล่เฮิบละน่า <laughs> มาได้มาได้อยู่ตรงนี้มาได้อ่ากูจะต้องอยู่เนี่ย <laughs> อันนี้ อ่ากูต้องอยู่พ่องตะกี้กูอยู่มึงไล่กู พอกูไปเรียบร้อยมามึงมากินฮะ เดี๋ยวมันปีกเข้ามาละ <laughs> ครับเหมือนมนุษย์เนาะ คนเฮาก็เหมือนกัน อ่าแย่งชิงดีชิงเด่นกัน อ่า ครับ ก็ตอนนี้ก็การระมัดระวังนะครับการทำงานนะพวกนี้มันจะลมๆนะนะลมทั้งนั้นเลยนะนะนะดู นะ ลงไปเลยไม่ได้นะครับนะ <laughs> จมแท็กเลยนะ จมแท็กเลยนะพวกนี้นะอืมตะกี้ก็จมแท็ก โอ้เสียดายเปิ้นเอาวันนั้นไปละฮะ อ่าเอาผึ้ง วันนั้นผม อ่า อันนี้ผึ้งเนี่ยเหลือก้าอันนั้นมาพอดีนะเนี่ยผึ้งเนี่ยที่อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> เปิ้นเอาไปหมดละ <laughs> เฮา บ่เอาเนาะวันนั้นเนาะเฮาบ่บ่บ่เยอะเฮาเปิ้น มันเป็นผึ้งที่มาอยู่ใหม่ครับลูกบ่มีเตื้อเอาคงจะเอาแค่น้ำหัวเปิ้นไปนะ เนี่ยนะ โอ้ ต้องขนย้าย ก็ท้องว่าทอยของละเนี่ยมาทอยจากนี้ไปให้มันใกล้รถที่สุดอ่ะ มันต้องบอกกลัวนะนกนี้นะ จะเข้ามาใกล้บ่ใกล้เตี่ยนะ รู้สึกว่าวันนี้นะครับตอนเย็น จะมีฝนภาคเหนือ จะมีฝนภาคเหนือผมก็เลยว่าจะเร่งเข้าวันนี้นะ ที่ไหนได้ <laughs> น้ำเต็มไปเลย การกลัวฝน กลัวน้ำมันจะเอิงจะรีบเข้ามาทำวันนี้อ้าวที่ไหนได้ น้ำเต็มเลย <laughs> เออ น้ำเต็มไปเลยเดี๋ยวนี้ เรือเก่า ว่าจะเร่งให้จบงานวันนี้นะครับ จะเร่งให้จบงานวันนี้เพราะว่า อ่า ได้สามวันแล้วเนี่ย ได้สามวันวันนี้แล้ว แล้วงานมีละอีกหลายอย่างเนี่ยตันบัดตันเนี่ยสมาได้ทอยนี่เหรอเนี่ย เออ ไม่น่าจะทันเนี่ย กระทอยเนี่ยสมาควายอะวันนี้ อ่า เพิ่นปลาเขาไปขึ้นบนพระธาตุดอยสุเทพอีกวันนี้ ก็เลยเข้ามานิช้า ขึ้นไปเปลี่ยนรถครับ ไปเอารถดำมา อ่า ทีแรกว่าจะเอารถช่วงยาวมามันขนย้ายมาได้ เอารถดำมาเอ้าลงมาได้อีก ลงก็จมแน่ครับ ลงนี้ได้ดึงแน่ ลงนี่ได้ดึงแน่ๆเลย ครับ จริงๆพวกเนี้ยอ่าเกยเกยเปิ้นเอาเกยเอาถมไว้ละถมไว้ลงลึกแล้วนะ อ่ามันก็กลับงอกขึ้นมาอีกขึ้นมาอยู่ข้างบนอีก อ่าหมายความว่าบัดจบมันจะต้องขนออกนะครับ ถ้าทีแรกว่าผมจะเอาฝังอ่าเปิ้นมาเอาครับว่าว่าต้องเอาออก ถ้าฝังมันจะงอกขึ้นมาอีก ขนาดฝังลงลึกแล้วนะ มันยังงอกขึ้นมาอีกครับอันนี้มันต้นอย่างหมูผมหมูจักนะครับ หันเปิ้นเอาแต่งบ้านมากันนะถ้าอยู่กับคนอื่นนี่มีค่ามีราคา มาอยู่กับเฮานี่มันมีค่า อืม หันที่อื่นเปิ้นก็ปลูกเหมือนกันนะ ต้นเนี่ย ผมหมูจักอ่ะ หมูว่าต้นอย่าง มันเหมือนกับดอกบัวระวงอ่ะแต่ว่าบัดใจ เหมือน ต้นกล้วยต้นอะไรอย่างสักอย่างนะ <laughs> ไม่รู้จัก ครับผมก็วันนี้ก็ขอขอบคุณครับกับทุกท่านที่ติดตามชม <laughs> ติดตามชมลุยน้ำวันนี้นะครับ วันนี้ลุยน้ำตั้งแต่เลย ลุยน้ำวันนี้นะครับก็จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ <laughs> ก็ฝากเป็นเพื่อนด้วย <laughs> จะได้มีคลิปดีๆให้กับทุกท่าน อ่าอู้กันเอาม่วน <laughs> ศึกษาด้วยกันเนาะ เออทำงานเรื่องแมคโครนี่ผมก็บ่ได้อ่าเก่งตั้งแมคโครมาก่อนนะครับ ก็คือมาฝึกมาหัด ซื้อแมคโครมาฝึกมาหัด อืม ก็เลยต้องมา อ่าออกคลิปให้กับทุกท่านได้ดูกันโดยว่าเออ การมีแมคโครนะเขาจะทำเนี่ยเริ่มต้นหนึ่งสองสามเนี่ย เขานี่เป็นศูนย์เลยหรอการทำแมคโครครับเป็นศูนย์เลย อ่าแล้วนี้เขามาถึงขั้นไหน อ่า เดี๋ยวไปว่ากันทำกรรมหนึ่ง อ่า รถวันนี้เอ่อนกวันนี้มันกลัวเสียงยังเสียงแบบปืนนี่นะถ้าเสียงงั้นบุ้งกี่เขาดังปุ๊บเนี่ยมันบินพึ่ม <laughs> นึกว่าโดนยิงไงๆ ครับผมวันนี้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ